อะไรอะผมก็รอคุยกับลุงแล้วลุงตีผมก่อนอะ
ตอนแรกผมคุยกับพี่ไม่ได้เลยนะครับพี่จุก
ผมคุยได้ก็ผมรอผมไม่เซิร์ฟมันจะรีผมก็นึกว่าลุงจะคุยตอนสั่งเซิร์ฟรีหรือว่าไปคุยที่เลเวลล่างแล้วลุงก็ตีผมอะ ผมคนเลวอะผมคนเลวอะคนเลวสำหรับลุงแหละเอางี้ลุงผมถามจริงลุงให้ผมเป็นที่เท่าไหร่ของลุงเนี่ยตอนเนี้ย
อะไรมึงเป็นไรเนี่ยมึงเป็นไรเนี่ย มึงเป็นไรเนี่ย ก็มองกูเป็นธาตุอากาศไง กูคิดว่ากูคุยกับมึงไม่ได้แล้วไง
ไม่อะไรผมคุยได
พวกมึงพวกมึงอยู่สูงเกินอ่ะบางทีกูก็ต้องดึงมึงลงมาเพื่อคุยที่ไง
้ ไม่ใช่ผมคุยได้ผมก็ก็ลุงบอกว่ารอพี่ตีมาผมก็รู้พี่ตียังไม่มาแล้วเซิร์ฟมันจะรีผมก็เลยไปเร็วว่าเลเวลล่างแล้วลุงก็ไล่ตีผมเลย ผมยังไม่ได้คุยเลย
อ้าวก็ก็คิดว่ามึงไม่คุยไง
คุยผมผมผมจะไม่คุยได้ไงเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าโอเคครับผมก็รู้ว่าพี่ตียังไม่มาเพราะว่าผมเป็นพี่ตีเขาชอบมาช้า
มันเพิ่งหมอมันเพิ่งเอาไอ้นั่นไปเองนั้นอ่ะ ต่อไปเป็น turn มึงแล้วแหละ
ไม่ไม่เป็นไรครับแล้วผมก็จะสัญญาเดี๋ยวลุงรายต่อไปจะเป็นลุงอะผมที่ถามอะ
ตอนแรกว่าจะไม่ไม่ตีนะเนี่ยแต่พูดอย่างงี้ก็ก็เอาต่อก็ได้
ใช่ผมหมายถึงว่าถ้าลุงมาอยู่นี่ผมเป็นผมคนแรกที่มาช่วยลุงผมไม่ได้ว่าว่าผมจะเอาลุงมา
ก็เห็นแก๊งมึงมันซิ่งอ่ะ
ผมไม่ได้ซิงผม
แก๊งมึงแบบว่ามันทรงแบบมันตึงอ่ะบางทีกูก็อยากดึงลงมาหน่อยอ่ะบางทีอ่ะ
ช่วยลุงอะ ผมไม่ได้ซิงครับ
มันแอคเกินนะเด็กแก๊งมึงอ่ะกูอยากดึงลงคอลงมาน้อยเคยจำคำพูดพี่ตูนได้ไหมล่ะแบบนั้นเลย
ไม่ได้มันไม่รู้เรื่องไงลุงผมไม่ได้แอคหรอก
ไม่ดูเรื่องไอ้เหี้ยอะไร
ไม่มีใครแอคครับ
ขนาด กิจกรรมพวกมึงยังเลื้อนเลย
เอาเหลืออะไรลุงเอาก็ต้องมีมีมี energy กันหน่อยเล่นกันเงียบๆก็ทางเถอะ
ไม่ใช่หมายถึงแก๊งมึงมันเลื้อนไงมันไม่ได้อยู่ในกฎไงมึงเล่นมันไม่ตามกฎอ่ะ
เอาใครทำอะไรอ่ะผมไม่รู้
อ้าวก็มึงไปถามสิเฮียกูก็บอกมึงอยู่นี่ไง ใน
ครับ
ในงัดร้านอ่ะ
อ๋อนั้นมันไม่มันมันรีบไปงานร้านลุง
ไม่เกี่ยวดิเฮียแล้วจังหวะที่มันไปกับจังหวะที่พวกกูกำลังจะชุบอ่ะมันไม่เกี่ยวกันเปล่า มันไม่เกี่ยวดิอ้าวแล้วคนอื่นเขาคิดยังไงอ่ะกูถามมึงจริง อ่าแล้วคนอย่างกูกูจะรู้ไหมล่ะ ว่ามันทำอะไรอ่ะกูก็ไม่รู้เนี่ยถูกต้องไหมล่ะ คำขอโทษยังไม่มีออกจากปากมันเลยพวกมึงมาตึงไง
ผมไม่ได้เตือนครับก็ลุงบอกรอคุยผมไม่รู้ลุงจะเอาอะไรไง
อ่าพวกมึงอาจจะไม่ได้ตึงแต่พวกมึงแต่น้องๆมึงไง
ไม่ตอนแรกผมจะให้มันไปขอโทษลุงแล้วแต่ว่าลุงบอกว่ารอคุยกับ
ไอ้เหี้ยถ้าคนจะขอโทษจริงๆมาขอโทษตั้งแต่นานแล้วไอ้เหี้ยมึงดูกูอย่างไอ้เซิร์กเด้กูมีเรื่องกับไอ้เหี้ยเซิร์กกูยังรีบขอโทษมันก่อนเลยนะกูไม่สนว่าเรื่องอะไรนะ
หรอก
ไม่เกี่ยวหรอกถ้าคนมันอยากขอโทษมันขอโทษนานแล้วมันไม่ต้องรอมึงบอกด้วยซ้ำ ถ้ารีบแล้วจะมาดูทำไมอ่ะไอ้เหี้ยกูถามจริงถ้ามึงรีบมึงจะมาดูทำไมทำไมมึงไม่จอดนอกวงวะ เท่ากับว่ามึงมีห้าคนนะเด
น้องมันบอกว่ามันมันมันมาดูแล้วมันมันคนไม่ครบแล้วพอแล้วพอมันไปอยู่ไงไหมพอลุงไปชุบใช่ไหมมันบอกอ่ะแล้วมันก็โดนเรียกไปพอดีมันก็เลยออกไปเลย
เออแล้วเพื่อนมันก็กำลังจะตีหัวพวกกูพอดีก็เลยขยับรถให้เพื่อนมาตีพอดีเลย
แต่เอาการทำยิ่งแบครับลุง
ไม่เกี่ยวหรอก
เข้าใจผมแบบ
พวกกูผิดเองก็ได้ พวกกูมันไร้เหตุผลเองอะตีพวกมึงอะมันไร้เหตุผลเว้ยพวกกูมันไร้เหตุผล
ใช่ไหมถึงครับลุง ไม่ได้บอกว่าลุงผิดผมแค่บอกว่า พวกผมก็ทำยิ่งแบด
เพราะว่าพวกกูมันไร้เหตุผลอยู่แล้วพวกกูมันเลื้อนพวกกูมันเหี้ยใช่ไหมล่ะ
ผมว่าผมก็คนเลวตอนเนี้ยผมเป็นคนเลวในสายตาลุงอยู่แล้วแหละ
กูก็เป็นคนเลวเหมือนกัน พวกกูมันไม่ได้ครึ่งพวกมึงอยู่แล้ว
เออไม่ผมไม่เคยพูดเลย
พวกมึงมันพวกมึงมันเทวดาไอ้เหี้ยพวกกูนี่มันคือพวกนั่นอะทำงานอยู่ในนรกอะกำลังแบบ ทอดกระทะอยู่อะ
ผมไม่เคยพูดเลยผมไม่เคยไปก้าวเอาเพื่อเพื่อเกิดเหตุการณ์เนี้ยเอา
กับพวกมึงไม่ได้ก้าวก่ายกูรู้พวกมึงไม่ได้ก้าวก่ายกูอยู่แล้วแต่เด็กๆมึงไงมึงไม่สอนไงไอ้สัตว์
เออ ไม่ใช่ผมก็ผมก็เพิ่งรู้ตอนผมเพิ่งรู้ตอนที่ลุงบอกอ่ะเพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นผมไม่ได้ลง ผมเพิ่งมาลงตอนที่ผมเจอลุงร้านปูนอ่ะแล้วผมก็เพิ่งเห็นลุงอ่ะ อ่ะแล้วลุงพูดผมก็เลยบอกว่าน้องอ่ะใครทำแล้วมันก็บอกว่ามันก็ยอมรับแล้วว่าทำแล้วลุง
ถ้ากูมีปืนได้ไอ้เหี้ยหอที่มันอยู่บนหัวกูไปไหนแล้ววะเนี่ยอยู่ข้างล่างก่อนเนี่ย
ครับลุงผมว่าน่าจะร่วงครับถ้าเป็นฝีมือลุง
โลเหี้ยอะไรมันมันอยู่ข้างล่างไอ้สัตว์ อ่ะกูถามว่ามึงจะลงโทษมันยังไงอ่ะกูถามมึงจะลงโทษมันยังไงเฮ้ยไม่เป็นไรน้องเอาใหม่เว้ยมึงแค่ขอโทษเว้ยแต่วันหน้ามึงเอามันคืนนะเว้ยแค่นั้นแหละเราของมึงพร้อมใช่ป่ะ
ไม่ผมไม่เคยพูดผมไม่เคยพูดครับลุงผมก็บอกว่าผิดก็ผิดก็ผิดจริงเพราะว่าเพราะว่ามันมีวงใช่ไหม มันมีวงอยู่แล้วเออผม
อ่า อ่า
ผมผมก็ไม่รู้ผมก็เพิ่งมารู้พร้อมลุงเมื่อกี้ แล้วพอผมกำลังผมกำลังที่จะไปเลเวลล่างเพื่อจะไปคุยกับพี่เต๋กับลุงแล้วลุงแล้วก็เดินลุงโดนลุงโดนลุงเปิดผมไม่รู้จะทำอะไรละ
อ่า เอาไอ้เหี้ยก็ในมุมมองกูกับมุมมองมึงมันอาจจะไม่เหมือนกันนี่ถูกต้องไหมล่ะ
ครับเข้าใจครับ
อ้าวกูในมุมมองกูก็กูอาจมองเพิ่งมึงมองกูโบไง
เอางี้ลุงผมถือว่าผมขอได้ไหม
ขออะไร
ให้ถ้าจะตีผมให้พวกผมพร้อมกว่านี้ได้ไหมผมตีได้แต่ว่าตอนนี้ผมไม่พร้อม
อ่าแล้วมึงจะลงโทษอะไรแล้วมึงจะเอาอะไรมาแลกอ่ะพวกกูไฟมันลุกลุกโชยอะเลย
อ่าเดี๋ยวผมให้ไอตอนนั้นไอตอนนั้นที่มันทำลุงอ่ะผมทำโทษโดยการ ให้ไปช่วยลุงที่เมืองหลักได้ไหม
เออไม่เอาไม่ต้องการ
ลุงชอบ
เนี่ยเพื่อนมึงมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่พี่จุกล่วงไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยผมบวกอยู่กับลุงเนี่ย ไอ้ลุงลุงลุงปีนบันไดมาแล้ว
เออ
เออฝั่งไอ้ตึกตึกปูน
เฮ้ยกูโดนมาตีแล้วเว้ยมาช่วยกูหน่อย
ครับลุง
โดนตีอยู่ไอ้ตรงบันไดที่เนี่ยโอ้ยกูตก
ไอ้ลุง
เออ
แล้วมั้งลุงอ่ะ
ตรงไหนนะครับลุง
ตรงไอ้ตึกตึกตึกไอ้เนี่ย
ตึกอะไรอ่ะ
หลงไหล
ตึกที่นี่ไงตีที่มึงมาช่วยกูไง
อ๋อโอเค
ที่มึงมาช่วยกูมันอยู่เยอะจัด
ตึกไอ้ตึกซอยลุงตึกซอยลุงมาเลยน้องเลยซอยลุงมาตรงจะไปกะลาด
มาลุงกูเยอะจัดมาสามสี่คนอ่ะมาลุงกูเยอะจัด ไล่ชนมันดิมันเหลือก็ไอ้ตีไล่ชนมันดิไล่ชนมันดิมันไปแล้วน่ะมันไล่มาเอามันดิ
อยู่ตามมาตามมาตามมา
เลี้ยวซ้ายไปสอนอ
สอนอสอนอ
ตรงไปรางน้ำเลี้ยวซ้ายหน้าสอนอ เลี้ยวซ้ายอีก
ซ้ายเจอ
โอ้รถใครวะน่ะ โอ้ไปไหนแล้วเนี่ย
นี่พี่ตามอยู่
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นไฮเวย์ขึ้นไฮเวย์ทางด่วนขึ้นทางด่วนขึ้นทางด่วน
ไปผ่านหน้าตึกปูน ครับไอ้นั่นเป็นปกติไปหลังตึกข้างตึก
ไปไปตามไปตามไป
กลับ
ตามไปตามไป
โดนฮาคิว่ะ
จะเหินจะเหิน
เบ้ชนทำไม
จะเหินใหญ่
ชนฮาคิชนฮาคิ
ไม่เหินเหินหย่อนลงหย่อนลงรางรถไฟ ลงรางรถไฟนะไม่ลงรางรถไฟนะไปปกติ
ข้างหน้าข้างหน้าด้านซ้ายเห็นปะซ้ายซ้ายซ้ายหาเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นบน
เหินเหินตรงกลาด
เข้าเข้าเข้ากระดาษสวยเหินสวยนะเหินสวยนะเหินสวยนะ
ไปกระลาดกลางไปกระลาดกลางไปทางกระลาดกลาง
หาได้กูขับไหมน้องไอ้เหี้ยลำบากจังวะ
อยู่ร้านมือหนึ่งปั๊มอยู่ร้านมือหนึ่งดักไว้แล้ว
สวยจ้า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 
ไม่ได้
สวยสวย
เจ็บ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 
มึงไปไหนมึงไปไหน ลงไปล่าง
ตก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 
ฟังด้วยเอ้ยยางกูหลุด
มันพัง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 
เอ้ยหน้าโรงพยาบาลมี
เลยฟังเลยฟังเลยฟังเลย
อยู่หน้าร้านมือหนึ่ง
มึงไปไหนตาดมึงไปไหน มึงไปไหน
เฮ้ยเขาซ่อม
ซ่อมเลยซ่อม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 มาล็อกขึ้นรถล็อกขึ้นรถล็อกขึ้นรถ รถมึงโดนแตกนะไอ้ตาดรถมึงโดนแตกนะรถมึงหลุดมึงโดนแตกนะรถมึงโดนแตกนะรถมึงโดนแตกนะเฮ้ยเอารถ
ยาเนี่ย
ตาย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 
สวย
สวยสวย
ไอ้แป๊
เฮ้ยมึงหารถหลุดมันดิกูจะแตกรถมันมึงหารถหลุดมันดิ มึงหารถหลุดมันดิมันจะได้ร้องกว่านี้เฮีย
ล็อกล็อกล็อก
หารถหลุดมันดิ
มีตัวเดียวเองเหรอ ตอนแรกบอกสามตัวเนี่ย
ไม่มันวิ่งเข้าไปอยู่ในรูนั่นแล้วมึงวิ่งไม่ดีมันเข้าไปในซอกอะ
ลูกกัญชาลูกกัญชา
ลูกกัญชา
นี่ไงข้างบนนี้ไง
เอ้ยหน้าหน้าโรงพยาบาล
นะมาหน่อยเพื่อนโดนนะ
ไปไปก็หน่อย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 
คนนึงดิเราลงคนนึง
ไม่ต้องรับกูมึงไปเลย
อยู่นะนะโรงพยาบาล
กูพาไอ้แฟงไปหาไอ้จุกแป๊บนึง
หน้าโรงพยาบาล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 
เดี๋ยวพามึงหาเพื่อนมึงนะแฟงไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่เอาครับลุง ผมเห็นแล้วไม่
เสียงมึงเป็นไร
ผมเห็นแล้วไม่เอาครับลุง
เสียงมึงเป็นไรอ่ะน้องงมจัดเลยเหรอ ควยแค่วันแรกเองนะเนี่ย เอาแฟง
มันหลายเทือแล้วครับ
หลายเถื่อเหี้ย ตึกไหนวะแฟงกูลืมไปสัตว์
ข้างหน้าครับลุงเอ้าเอ้ย
ตึกนี้ตึกนี้ เสียงมึงงอมจัดอ่ะไอ้เหี้ยแค่วันแรกเนี่ยยังไม่ได้อุ้มเลยเนี่ย อะยอมไหมอะยอมไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปตีให้อะยอมไหม อะยอมไหมแฟงอะยอมไหมถามอะยอมไหม
ไม่ยอมครับลุงมันยอมไม่ได้
อ่ายอมไม่ได้ก็ตีต่อโอเค ถึงก็ตีต่อนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ อันนี้ยังไม่เริ่มการแต่งรถพวกมึงเลยนะเนี่ยรู้ปะเนี่ย อันนี้ยังไม่เริ่มการแต่งรถเลยนะน้อง
ไม่เอาครับลุงไม่เอา
อย่ายอมไหมก็ถามเนี่ยยอมไหม
ถามว่าอยากยอมไหมอยากครับแต่ยอมไม่ได้ โอ้โห
คำว่ายอมมันพูดยากจังเหรอวะน้อง ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้หมอดูเป็น นะครับลุง
อะไรถามว่ายอมไหม
ผมเด้งรัวๆนะ
ไม่กูถามว่ายอมไหม
อยากยอมครับแต่
อยากยอม <laughs> ทำไมเขาพวกมึงแก๊งพวกมึงนี่ยอมไม่ได้จริงๆเหรอเขาพูดว่ายอมเนี่ยเพื่อนก็ตีต่อนะตั้งแต่นั้นน่ะ
อยากยอมครับแต่มันยอมไม่ได้ หัวหน้าเขาสั่งไว้อย่างนั้นมาแต่ก่อนก่อนตั้งแก๊งแล้วครับลุง
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ยอมไม่ได้จริงเหรอไม่ว่าตัวจะตายอะนะน้อง
ต่อต่อให้ผมจะหมดอะไร
งั้นเราก็ไปอุ้ยเฮียลงไม่สวยเฮียลงไม่สวย อุ้ยเฮียโคตรเก่งอ่ะ อุ้ยโคตรเก่งอ่ะเฮีย ยังเก่งอ่ะหมออ่ะมันกระโดดลงไปโคตรเฟี้ยวอ่ะ อุ้ยอุ้ยไอชิบตก โอเคสัตว์เย็นแม่ กูหายแปลงว่าเก่งพวกมันนี่ยอมไม่ได้นะได้ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมีวิธี ได้ กูรู้แล้ว ได้ คำว่ายอมมันพูดยากใช่ป่ะ